สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง เคยูเอ็ม รถบรรทุกมือสองนะคะ วันนี้ก็อยู่กับพลอยอีกแล้ว วันนี้พลอยจะพามาชมหัวลากนะคะ ว่าหัวลากที่เต็นท์เราตอนนี้เหลือคันไหนบ้าง คันแรกเริ่มที่คันนี้นะคะ หัวลาก10ล้อหัวลาก Isuzu CXZ 360 ปี 60 ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ 10น็อตแล้วนะ ตัวนี้ค่ะจากราคาปกติที่เราตั้งไว้อยู่ที่ 2,250,000 ตอนนี้จัดโปรเหลืออยู่ที่ 2,150,000 บาท ลดไปเลย 100,000 บาทจ้า คันนี้ มาดูนี่รุ่นใหม่ 10น็อตแล้วนะตัวนี้นี่ คือเครื่องนี้คือเดิมๆสวยงามมาก เอาไปคือพร้อมใช้งานเลยค่ะตัวนี้ ต่อมานะคะเป็นตัวนี้สิบล้อหัวลากฮีโน่เมกาปี 57 ค่ะตัวนี้ คันนี้ตอนแรกเราตั้งราคาอยู่ที่ 1,650,000 ตอนนี้เราจัดโปรไปอยู่ที่ 1,550,000 ค่ะ เย้ตัวนี้เราก็ลดไป 100,000 บาทเหมือนกันค่ะ มาดูสิ่งภายนอกรอบเป็นยังไงสวยงามไหม ต่อมาคันนี้นะคะ ติดจองไปที่เรียบร้อยแล้วจ้า น้องหล่อเหลาขนาดนี้น้องอยู่ไม่นานนะคะ ถ้าใครรอช้านะคะอดแน่ๆพี่ๆต่อมานะคะอ้าวหกล้อหัวลากคันนี้เราก็จองไปอีกแล้วค่ะ นี่เห็นไหมว่ารถที่นี่อยู่แป๊บเดียวนะคะ มาคันสุดท้ายดีกว่าคันนี้นะคะ Isuzu CXZ 360 สิบล้อหัวลากปี 54 ค่ะ คันนี้โอ้โห น้องอย่างหล่อเหลาขาวแดงเป็นยังไงล่ะพี่ๆ ใครชอบสีแดงก็คือต้องจัดแล้ว ตัวนี้อยู่ที่ราคา 1,580,000 จ้า สำหรับ 3 คันที่พลอยไล่มานะคะพี่ ก็คือตอนนี้เราจะมีโปรโมชั่นเครดิตดีมีรถแล้วใช้เงิน 100,000 บาทไม่รวม GPS ออกรถได้เลยค่ะ โปรโมชั่นนี้คือดีมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้เงินออกรถเพียงนิดเดียวนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง3คันนี้ที่พลอยให้ชมนะ ถ้าใครสนใจคันไหนให้ติดต่อแอดมินมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ หรือโทรมาได้ที่เบอร์
081-373-9793 ค่ะ
ค่ะ หรือติดต่อพลอยมาได้ที่เบอร์ 0982539012 นะคะสำหรับวันนี้ก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย